ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ปฐมปาจีนนินนสูตร ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย แม่น้ำคงคาไหลไปสู่ทิศปราจีน บ่าไปสู่ทิศปราจีน หลากไปสู่ทิศปราจีน แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อเจริญอริยมรรคมีองค์ 8 ทำอริยมรรคมีองค์ 8 ให้มาก ย่อมน้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกาย มหาวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่ 19 ข้อที่ 91 หน้าที่ 58 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา และเพื่อปฏิบัติธรรมสืบต่อไป เจริญพร